นี่คืออีกหนึ่งความสามารถนะครับของตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนของคดีของน้องแตงโมต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ต้องปรบมือให้ครับ ปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับต้องบอกเลยนะครับเพราะว่านะครับเมื่อวันที่นะครับ28นะครับ28นะครับกุมภาพันธ์นะครับก็มีการไปสัมภาษณ์ของนักข่าวช่องหนึ่งไม่ใช่นักข่าวช่องหนึ่งหลายช่องเลยไปเคยถ่ายทอดสดแล้วก็ถามเรื่องของข้อมูลว่า รู้ยังว่าใครเป็นคนขับเรือรู้ยังว่ายังไงอะไรยังไงก็มีการตอบนะครับและให้สัมภาษณ์นะครับว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนขับ ใครเป็นคนขับจุดตกน้องอยู่ตรงไหนอันนี้เราเข้าใจแต่ใครเป็นคนขับเรือเนี่ยนะครับ ยังไม่รู้ แต่ที่ผมบอกว่าตำรวจเนี่ยเก่งเพราะอะไรครับยังไม่รู้เลยครับว่าตกลงว่าใครเป็นคนขับเรือแน่แต่นะครับ แจ้งข้อกล่าวหา คนสองคนนะครับว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับประมาทนะครับประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตั้งแต่วันที่26นะครับตั้งแต่วันที่26 25 26เนี่ยนะครับแจ้งนะครับข้อกล่าวหาออกหมายจับนะครับ2คนนะครับแล้วก็บอกว่า1คนนะเป็นคนขับเรือที่ให้น้องตกนะครับแต่บอกวันที่28เนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับยังไม่แน่ใจเลยว่าใครเป็นคนนี่แต่สามารถที่จะ ออกหมายจับ2คนได้แล้ว สุดยอดไหม นี่แหละครับตำรวจไทย เราลองไปดูชมนะครับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ครับไปดูครับ
ก่อนที่คุณโม ช่วงเวลาที่คุณโมตายนะฮะ ตกลงสรุปยังครับว่าใครเป็นผู้ขับเรือฮะ
ตอนนี้นะครับ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าท่านนักกฎหมายให้ความเห็นว่าณเวลาที่ขับเรือเนี่ยถ้าบางคนไม่ได้ขับคนนั่งเฉยๆก็อาจจะไม่เข้าในข้อหากระทำโดยประมาทเพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยมัน
อันนั้นเราเดี๋ยวเป็นรายละเอียดของสำนวนนะครับแล้วก็ เรารวบรวมพยาน แล้วก็มีการ
ครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามนะครับว่าขณะนี้ยืนยันแล้วหรือยังว่าขณะที่เกิดเหตุนั้น
ที่เหลือ 5คนนี้เนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการพบเห็น
ใครเป็นคนขับเรือขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดนะครับคุณผู้ชม
บุคคลที่ได้รับอันตรายและช่วยเหลือไม่ได้ช่วยเหลือยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าคำบอกเล่าของนัก คนตกปลาเนี่ยกับ อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันนะฮะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้เรียนเชิญ นะ พวกที่เห็นเหตุการณ์คนตกปลาที่ว่านะครับ 4-5 คนเนี่ย แล้วก็มารับ
ครับซึ่งขณะนี้นะครับในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ได้มีการเชิญนะครับคนที่เห็นเหตุการณ์ที่ว่าเป็นคนตกเรือ 4-5 คนนะครับคุณผู้ชมให้เข้ามาให้ปากคำนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อไป
หากสมมุติว่าแมทกันเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับบุคคลที่อยู่บนเรือทั้งหมดไหมครับว่า ไม่ช่วยเหลือผู้คนคนที่กำลังได้รับอันตราย
ผมว่ารอติดตามตอนนะครับ
นี่นะครับที่คุณตำรวจให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 28 นะครับว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าใครเป็นคนขับเรือแต่นะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ออกหมายจับไปได้แล้วครับ2คน ออกหมายจับในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพราะออกหมายจับตั้งแต่วันที่ 25 26 ไปแล้วนะครับว่าออกหมายจับ2คนนะครับในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสุดยอดไหม สุดยอดไหมล่ะครับว่าตำรวจไทยสามารถทำได้ไงและผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตำรวจนะครับเอาหลักฐานตรงไหนมานะครับว่า คุณโรเบิร์ตเนี่ยนะครับประมาทโดยการขับเรือหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆบนพวงมาลัยเรือนะครับบนพวงมาลัยเรือเนี่ยนะครับ ไม่มีลายมือของคุณโรเบิร์ตเลย นะครับแต่คุณโรเบิร์ตโดนแจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะครับอะไร นะครับแจ้งข้อกล่าวหาคุณโรเบิร์ตนะครับประมาทยังไงแต่ก็อย่างที่บอกว่าตำรวจไทยชุดนี้เก่งจริงๆครับอ่ะเราต้องปรบมือให้ครับ ปรบมือให้นะครับโอ้โหปรบมือให้จริงๆเลยนะครับแจ้งข้อกล่าวหาตั้งแต่นะครับตั้งแต่วันที่ 25 26 โดยที่ยังไม่มีหลักฐานอะไรก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้สุดยอดตำรวจไทย